รู้จัก Sandwich Strategy กันไหมคะ Sandwich Strategy เนี่ยส่วนมากเขาเอาไว้ใช้ในการให้ feedback นะคะ ก็คือขนมปัง Sandwich ขนมปัง Sandwich Strategy ก็คือการพูดชม ให้คำแนะนำหรือคำตำหนิหรือสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วก็บวกกับชมอีกทีหนึ่งทีนี้เราสามารถเอา Sandwich Strategy นี้มาใช้กับการประชุมก็ได้นะคะ เวลาที่เรารู้เลยว่าการประชุมครั้งนี้ มันดูเป็น tendency ในเชิงลบนิดนึง มันอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิกันหรืออะไรเงี้ย มันคือมีความกังวลในเชิงอารมณ์ แล้วเรากลัวว่ามันจะออกมาเครียดจนเกินไป เขาบอกว่าเราสามารถเอา Sandwich Strategy มาใช้ในการประชุมได้ค่ะ หมายถึงถ้าเราเป็นคนจัดประชุม เวลาจะเปิดประชุมเราก็เปิดประชุมด้วย โอ้โห ความสำเร็จในอดีตเนาะ co agenda หรือความรู้สึกที่เราเคยสร้างมาร่วมกันชมเชยเขาในสิ่งที่เขาเคยทำได้ดีในตลอดคือให้กำลังใจเขาก่อนว่างั้นนะคะ แล้วพอถึงเวลาเข้ามาในเรื่องที่เขากำลังจะต้องคุยส่วนมากมันอาจจะเป็นเรื่องที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มีการ complain กันเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในช่วงเป็นเนื้ออยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ แต่อะไรก็ไม่สำคัญปล่อยให้มันได้จนจบเสร็จปุ๊บคุณจะจบการประชุมนั้นด้วยความรู้สึกที่ดีๆค่ะ มันอาจจะเป็นการย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เราคุยกันไปเนี่ยเราต้องการได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเราทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะเป็นกำลังใจที่เราจะบอกเขาก็ได้ว่าเราเชื่อว่าเธอทำดีมาตลอดเลย นี่มันเป็นแค่จุดประเด็นเล็กนิดเดียวเองที่เธอสามารถปรับและเราจะไปต่อกันได้อย่างดี